นี่ detail แบบสุดมากเลย
สุดมาก
อันนี้ก็เลยบอกว่า ทุกคนว่าเอ้ยทำไมไม่ทำ concept เดิมอย่างเช่นวางเครื่อง
ครับ
L กลับแล้วก็ทุกอย่างให้มันเป็น original เงี้ย
อืม
ครับ
อย่าลืมว่าเรามี 40 ปุ๊บ
อืม
อันนี้ก็
อืม
พอเป็นเครื่อง RB มาเราก็อยากให้แบบ
ครับ
โอ้โห
เป็นแบบแนวไปเลย
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
<laughs> วันนี้
เอากล้องใหญ่เลยเหรอ
กล้องใหญ่เลย เก็บฟุตดีๆ
พักเลย
ไม่ได้มาง่าย
อันนี้คนเดียวเลยเหรอไม่มีใครเดินด้วยเหรอ
ๆ ไม่มีครับพี่คนเดียวครับ
เอาพวกเดินด้วยเปล่า
เอาเลยครับ
ฟุกเดินได้
ไม่ต้องซ้อนกัน
วันนี้มาแบบสบายๆนะครับโอ้โห
มามา แจมเลย
ขออนุญาตนะครับ
ได้
นี่ครับ garage 2010
ใช่
อ่ะเผื่อคนไม่รู้ garage 200นี่คือปีที่สร้างใช่ไหมครับพี่
คือปีที่เราเริ่มแบบเริ่มสร้าง garage อย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็เลยแบบว่าเราตั้งยังไงก็เอา2010นี่แหละ
ครับ
เอาจริงๆ
แล้วแบบ
ไหน
2018นี่คือแบบว่าอัปเดต
อัปเดต อ๋อ มีเป็นแบ่งเป็นโซน
คือมันจะได้จำได้ไง
ครับ
อันนี้อัปเดตตอนนี้นะอะไรเงี้ย
อันนี้คือเริ่ม มุมนี้
เริ่ม
200คือเริ่ม
ใช่เนี่ยห้องนี้ห้องแรกๆเลยห้องเนี้ยสองห้องเนี้ย
โอ้โห
จะเป็นแรกๆแต่ยังไม่มีตู้เกมนะแต่ก่อนก็จอดรถ
โอ้โห ห้องตู้เกมนะครับ
ครับ
โอเค
แต่ก่อนก็จอดรถ ใช่
man cave อาเคฟผมไม่ต้องไปไหนแล้ว เนี่ยชีวิตบั้นปลายผมต้องทำงานเยอะ
มาแล้วเพลิน <laughs> มาแล้วเพลินมาก
ๆ จริงๆ ผมรู้จักพี่เฮงมาจากคันนี้ รู้จักพี่เฮงที่เป็น เด็กน้อยอยู่ใน RC Web ก็จะได้เห็นพี่เฮง
อ๋อใช่
อ่า
อัปเดต คันนี้ในสยามสปีด
รุ่นนั้นเลยนะ
รุ่นสยามสปีดที่แบบว่าเราไม่มีตังเราก็ได้ดูแต่ว่าพวกแก๊งสยามสปีดที่เขาอัปเดต เหมือนคล้ายๆโซเชียลตอนนี้
อืม
ใช่
แต่ถ้าย้อนยุค 90 ก็
ก็ที่สุดแล้ว
คือต้องสยามสปีดในบอร์ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ RC Web
อันนี้จริงอันนี้จริง
แล้วก็ที่ผมชอบมากคือไอเดียเรื่องทะเบียนฟุ๊บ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 แบบว่าที่เขา DIY
อืม
นี่ครับมันคือ ซูเปอร์ นี่ครับไฟกระสุนสังหารที่ DIY นี่ผมจำได้หมดแล้วทุกขั้นตอน
โอ้
โอ้เก่งอ่ะ
ทั้งเครื่องเสียง รถพี่เองคือนี่คือแต่งนี่คือต้องสุดทุกอย่างแล้วก็เครื่องเสียง
ครบไงครบ
อืม
แต่เราเห็นหน้าเขานะครับ ก็จะมีคำว่าเฮง garage ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ช่วงนั้นยังไม่ค่อยยังไม่เริ่มยังเป็นเฮงธรรมดายังไม่กัน
ไม่เฮงกะลาดมั้ง
อ่
ละ
แล้วก็มีซื้อคันนี้ต่อที่ผมเห็นซื้อมาแล้วก็ไปอู่แถวๆบ้านอ่ะอู่อะไรสักอย่างอ่ะ
า อ่า
ทำสีจัด fitment ผมดูหมดเลยพี่แต่ไม่มีตังค์
เอ้า
ดูเป็น installation
คนนี้ก็โตเร็วครับคนนี้ก็โตเร็วแต่
ใช่ใช่
โอ้
เขาเป็นคนไอเดียดี
ครับ
ซูเปอร์
มาก
นี่ครับเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วก็ห้องเครื่องนี่คือปิดหมดเลยนะผมจำได้ไม่รู้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
เดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
นี่
เดิม
พี่เฮงเขาทำตามทุกขั้นตอน
แต่ อันนี้แต่แบบไม่ได้แบบ
เอาจริงๆถ้ามี YouTube สมัยก่อนพี่เฮงน่าจะคนติดตาม
ๆ follow
ซับระดับแสนอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
อ้าวถ้าทำตั้งแต่แรกนะ
จริงครับ
จริงพี่ถูกป่ะ
เยียบแน่เลย
มันเป็นงานอดิเรกไงก็เลยไม่ได้แบบ
ใช
ครับ
ทำเป็น YouTube ไง
่แต่ตอนนั้นคือมันมี YouTube มันมีเป็นบอร์ด
แอบถามพี่เฮงบอกว่าเนี่ยเริ่มต้นจากรถคันไหน
ไว้ผมถามผมจำได้
นะ
อันนี้ผมไม่ได้ดูคลิปอื่นนะผมเอาคลิปไหนไม่รู้ว่ามันมีรถอะไรไม่รู้ว่าสองประตูเก่าๆผมจำไม่ได้อะ
คันไหน
เก่าด้วย
เลขไม่ถูกอะ
โซเลอร์
โซเลอร์
เล็กซัสนั่นแหละที่ใช้อยู่อเมริกา
โซเลอร์โซเลอร์
แต่อันนี้คือเราก็ประมาณ600กว่าม้าอันนี้
600กว่าม้าครับ
คือจริงๆแล้วรถคันนี้คือรถพี่อ๋อ77เก่า
อ๋อพี่อ๋อที่ทำ
ใช่ใช่รถพี่อ๋อ
พี่อ๋อจริงๆต้องมีนี่เพจมีเปล่า อ๋อพี่อ๋อไม่ได้แปะนั่นรุ่นหลังแล้ว
ไม่ นี่แบบนานมาก
นานมากพี่อ๋อยังไม่พี่อ๋อยังเป็นแบบว่าอ๋อธรรมดาอยู่
อ๋อยังไม่77
แล้วก็พี่ตีซื้อต่อไปพี่ตี
พี่ตี
อ๋อ
พี่ตี
แล้วก็ผมก็ซื้อต่อพี่ตีมา
อ๋อ
เห็นพี่อ๋อทักมาว่าจะโมเพิ่มไหม
โอ
อืม้ อันนี้พี่อ๋อของเล่นเยอะครับ
พี่
ใช่ผมบอกว่าเดี๋ยว
นี่คือให้ดูนี่คือแบบว่ายุคสมัยก่อนนี่คือสุดเลยนะอันนี้อย่าเทียบสมัยนี้นะ
อืม
ห้องเครื่องมันคนละแนวนะ
เมื่อกี้ยังคุยกับเฮียเฮงบอกว่าเนี่ยสมัยก่อนมา10 ปีแล้วอะมันไม่ใช่ยุคออนไลน์นะคนที่จะหาของได้อย่างเงี้ยแล้วก็ลงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
หนังสือเปิด ใช่
มันไม่หมูมันไม่หมู
เนี่ยครับก็คือเนี่ยคือแต่ก่อนยุคนั้นกล้องอะไรนะพี่เทอร์โบ
KKS
เรารู้แค่เทอร์โบแต่ไม่รู้ว่าอะไรสักอย่าง
T88 ป่ะสมัยก่อน
ไม่อันนี้ T51
T51
451ก็ลูกเบอร์เริ่มเลยนะ
สมัยก่อนก็ต้อง T88
มันก็ประมาณได้600กว่าม้าเอง
ครับ
ไม่ได้แบบใหญ่อย่างนี้
อลังการมาก โอ้โห
ผมจำได้อย่างเดียวเลยสมัยก่อนต้อง T88
คือตอนนี้จะอัพก็ลำบากเพราะท่อ
ทำมาสมัยก่อน
intake เราเดิมใช่ไหมแต่ถ้าเราจะทำเป็นแบบใหญ่มันไอ้นี่มันต้องย้ายอยู่หลังตอนนี้มันเต็ม
ครับ
โอ้
หมดแล้วไง
เต็มหมดแล้วเครื่อง
เครื่องส่งเครื่อง
เครื่อง
เสียง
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 ก็เลยเดี๋ยวคิดไว้ก่อนคิดไม่ออก
ครับ
พอยุคนั้นผมเล่นเกมมันจะเป็นแบบแต่งเครื่องเสียงแบบ
อ่า
slope อะไรไม่รู้ซ้ายขวาไปไล่ระดับ
อ่า ตีแผงตีแผง
อเมริกานี่คนแรกๆเลยนะครับ โอ้โหนี่คันแรกยังขนาดนี้
ไฟกระสุนนี่ใครทำนี่ก็สุดจริงๆนะเพราะเฉพาะไฟอย่างเดียวผมจำได้10,000 กว่าบาท
ไม่แต่นี่
นานแล้ว
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
นานแล้ว
ถ้าตอนนี้คงปาดเหงื่อกันล่ะ
ใช่ใช่ ปาดเหงื่อใช่
แต่จริงอ่ะเราใช้แค่หน้ามัน
ครับอ่า
อย่างอื่นเอาออก
อ่าแปะแปะเอาแปะเอา
เพราะมันเข้ามาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
พอดีมันก็โชคดีนะมันฟิตพอดีอ่ะ
ครับ
โอ้ยนี่คันแรกยังมันขนาดนี้เลย
ไม่รู้น่าจะมีคนเดียวนะเนี่ยที่เป็นไฟกระสุนเนี่ย
โอ้โหมีพี่นี่แหละ
ครับ
อเมริกาญี่ปุ่น
แล้วก็นี่
อังกฤษก็ถามใหญ่เลยว่าทำยังไงผมก็
อืมทำที่ไหนเราไม่บอก
บอกเลยว่าหาของไม่
ก็คือ
<laughs> อ่าใช่
ได้
คันนี้มาต่อก็โมอีกโอ้โห
ใช่
อืม
ไม่รู้บอร์ดยังมี search คุณลอง search Google แล้วกัน
อ่า
RC หรือสยามสปีดพิมพ์เฮง garage น่าจะเจอไหม
แต่เว็บสยามน่าจะไม่มีละตอนนี้เหลือแต่
ไม่มีแล้ว
Classify มั้ง
ครับ
ที่เข้าไปดูนะแต่
อ๋อซื้อขาย
เสียดายเงินลงไปเยอะ
เยอะครับ
อืมลงไว้เยอะ
อัพเรื่อย
หลัก300-400ผมจำไม่ได้เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะสมัยก่อนหัดขายของออนไลน์ก็ไปพวกนี้แหละครับ
ๆใช่ครับ
โอ้โหวิวไซส์
ผมก็ไปโพสต์ไปอะไรอยู่
คันนี้คือพาแท้ๆ ใช่ พาแท้เลย แม็กแท้
นี่ก็สุดตารางแล้วออฟเนี่ย
สุดตารางแล้วนะ
สุดตารางแล้ว
สุดไม่รู้จะ ฟิตเลย
สุดตารางแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ปีหนึ่งขับครบทุกคันไหมครับเป็นคำถามที่อยากถามมาก
ไม่ได้ใช้เลยครับ
<laughs> ไม่ได้ใช้เลย
ส่วนใหญ่ไม่ได้ขับ
ตายแล้วนี่เรา exclusive นะครับ
ส่วนใหญ่อยู่ garage ไม่ได้ไปไหน
ตอนแรกคิดว่าพี่เฮงน่าจะมีแขกท่านอื่นด้วย โอ้โห นี่มุมที่สองนะครับ
นี่ก็เป็นพวก แกลายอี
สกายไลน์
อันนี้ก็เพิ่งได้มา
เคน
วี
กินไหม
รถวีไง
แอนด์แมรี่
อ๋อ
วี
ครับ
มีลูกค้าเราที่ได้ปุ๊บได้มาเฮงกลาก่อนผมอีกลูกค้าผม
อืม
น้องอะไรที่มาก่อนตอนน่าจะเดือนที่แล้วมั้ง น้องอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เมื่อวานก็มางานอยู่เลย
เนาะมา
สีขาวไงที่พี่เฮงทักอยู่
อ๋อไอ้โจ๊
ไอ้โจ๊ก เคนแมรี่นะครับสกายไลน์2ประตู โอ้โหมีทุกอย่าง
สมัยก่อนอยู่บ้านบางกอกคลาสสิกต้องบอกว่าใครขาย240แซคคาราลานี่เหมือนคนบ้า
อันนี้
ตอนนี้ไปแล้ว
คนนี้ไปแล้ว
ตอนนี้ไปไกลแล้ว
โอ้โห โอ้โห กลิ่นนี่กลิ่นรถ90เลยเปิดมาปุ๊บ
ต้องกินอย่างนี้
ขนาดมีห้องแอร์ยังได้กลิ่นเลยนะ ทำไมพี่เห็นต้องซื้อ2คันอ่ะผมถามก่อนผม
อะไร2,000
คันนี้2คันมันคนละรุ่นใช่ไหม
นี่มัน30 31ไง
อ๋อ
อันนี้มัน R30 นี่ R31
อันนี้คือ31
31ใช่
30
ใช่
และอันไหนบ้านเราหายาก31
มันก็พอๆกันนะ
พอๆกันเลย
พอๆกันมันไม่ค่อยมีรถอ่ะ
ไม่ค่อยมีรถ
ใช่
ผมว่ามีพี่แต่ไม่ค่อยมีใครออกมาขับ
เครื่องเก่าก็
อย่างนี้เลย
เป็นไม่ให้บาง RB25 มา แบบเทอร์โบเดียวโหแบบอะไรก็เต็มไปหมด
อ๋อ เต็ม กลับใหม่
เราก็ต้องไปซื้อหัวตัดท้ายตัดมาเพื่อเอาของมา เปลี่ยนกลับให้มันแบบเป็น original หน่อย
ทำยากไหมพี่รถแต่งเป็นรถเดิม
ไม่ยากนะเพราะเราซื้อหัวตัดมามันครบอยู่แล้วไง
อ๋อคือใส่เลย
ใช่ใส่เลยก็ย้ายของใส่
ญี่ปุ่นยังมีให้เบิก
อุ้ยมันหายากแล้วนะ
หายากหมดแล้ว
หายาก
พอญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะแทบไม่เห็นมีใครวิ่งอะ
ไม่มีแล้วใช่ อันนี้ก็จะเน้นเป็นแบบ FJ เหมือนเดิมยังไม่อยากจะทำอะไร
ทำไมถึงติดใจสกายไลน์พี่
โอ้แหมมันก็ซิล่านะรถความแรง
<laughs> โอ้
นี่เราก็
โห
custom ใหม่
โหคันนี้สวย
เจ้าของเดิมเขาก็ทำมาเครื่องโอเคแล้วเราก็มาทำ Kevlar ใหม่
โอ้
ไม่ใช่
อันนี้คือไม่ใช่เครื่องมันใช่ไหมพี่
ไม่ใช่นี่เครื่อง RB
RB26 ละ
RB 26ใช่
เครื่องสกายไลน์32
32แล้วก็เอาเทอร์โบออก
โอ้โห ดู6ลิ้น
ใช่แต่นี่เราต้องไปชุบที่ร้านจิวเวลรี่นะมันเป็น rose gold นะ
เป็น rose gold ใช่
เนี่ยนะ
ใช่ใช่
ไหมครับ
โอ้โหชีวิตอันนี้คือมันสายแฟชั่นแล้วใช่ไหมพี่
จิวเวลรี่ detail แบบสุดๆครับเนี่ย
เป็นคาร์บอนเหรอพี่
ไม่คือเรา ของเดิมมันจะ
โอ้ผมก็ว่าอยู่
ฝาเดิมมันหนักไง ผมก็เลยต้องไปซื้อไอ้ฝาเป็นไฟเบอร์จากญี่ปุ่นก่อน
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้ร้านในไทยเนี่ย เป็นอัดเป็นไดคาร์บอน
ไดคาร์บอนเลยนี่คือไดคาร์บอนเลย
ใช่ ใช่นี่
เบาแข็งแรง
อืม
ผมว่าไม่ธรรมดาและร้านเมืองไทยเนี่ยคือแบบ
ฮะ
นี่คืองานแบบว่า
ใช่
งานละมุน
โอเคนะ
งานเนียน
งานนี้เลยนะ
เนี่ยที่เขาทำให้ผมหมดเนี่ยแต่เขาไม่ใช่เป็นร้านอ่ะเหมือนแบบเป็น
ครับ
แบบ shop ปิดๆอ่ะ
อ่า
เรารู้จักกันอะไรเงี้ย
รับเฉพาะลูกค้า
อันนี้เราต้องตีเขาก่อนนะผมก็
ครับ
ให้ช่างที่ตีขึ้นมาก่อน
ตีแบบขึ้นมาก่อน
อ๋อแล้วก็ทำ
ไม่งั้นมันก็จะ ไม่ได้เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โห
บางทีมันดูเหมือนหมูอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคือคนไม่เข้าใจขั้นตอนเห็นตอนเสร็จแล้ว
ใช่มัน
แต่เวลากว่าจะทำขึ้นมาแต่ละชิ้นนี่ detail แบบสุดมากเลย
สุดมาก
อันนี้ก็เลยบอกว่า ทุกคนก็เอ้ยทำไมไม่ทำ concept เดิมอย่างเช่นวางเครื่อง
ครับ
L กลับแล้วก็ทุกอย่างให้มันเป็น original เงี้ย
อืม
ครับ
อย่าลืมว่าเรามี 40 ปุ๊บ
อืม
อันนี้ก็
อืม
พอเป็นเครื่อง RB มาเราก็อยากให้แบบ
ครับ
โอ้โห
เป็นแบบแนวไปเลยอะไรเงี้ย
ผมว่าแหวกตั้งแต่
แนว
rose gold แล้วครับเนี่ย
เปิดมาแบบให้มันแหวกๆหน่อย
โอ้โห
ผมว่าแบบมันเป็นรถมันดูมีมิติอะมันไม่เหมือน
ผมถาม
มันไม่ซ้ำใคร
พี่เห็นไหมพี่เวลาขับจริงเอโรสโกมันจะลอกไหมพี่หรือยังไง
ไม่ลอก
ไม่ลอกเลย
ผมก็เราเป็นการชุบเลยไง
เป็นการชุบเลย
ครับ
เป็น hard chrome ไปเลย
ไม่อยากถึงถามถึงค่าใช้จ่ายในการชุบเลยครับ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
อ่ะ เราไม่คุยเรื่องราคาเราคุยเรื่องไอเดียอย่างเดียวครับที่
ไม่มันหลายรอบเพ
เพราะว่าแบบ
ราะอย่าลืมว่าร้านจิวเวลรี่มันเหมือนกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้ชุบชิ้นใหญ่ๆไง
ใช่ใช่ครับ
การ control
ใช่ใช่ครับ
พวกไอ้
ครับ
ความหนาอะไรของมันนี่มัน
ครับ
เห็นเขาบอกสองสามรอบนะ
ครับ
อืม
ก็เข็ดอะไม่อาจไปทำต่อ
จิ วมันชิ้นเล็กๆเองเฮียเล่นแบบของชิ้นใหญ่มากผมบอกโอ้โห
ผม ถามหน่อยพี่อันนี้คือพี่ได้ไปเจอหรือว่าพี่คิดเองเลยหรือโอ้โห
คิดเองเลยครับผม คือคิดเองเลยนะเพราะเราบอกว่าโคมเนี่ยเราก็มีหลายคันแล้วทำโคมอะไรเงี้ยเราว่าทำไงให้
ขี้เหร่สุด
โอ้โหโอ้โห
มันแบบแปลกขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ตัดกับดำๆด้วยไง
ๆว่าร้านจิวเวลรี่ก็บ้าเลยนะ
อืม
<laughs> เล่นกับเขา
มียันไอ้นี่เลยนะขึ้นแบบว่าลายคัดทุกอย่างนะ
ใช่ ใช่ครับ
ฝานี่น่าจะมีอันเดียว ทำไมต้องมีร่มพี่ผมถามหน่อยเคนแอนเมลี่
ก็สมัยเคนเมลี่เป็นโฆษณาชื่อเคนเมลี่ไงแล้วเวลาเขาถือร่ม
อ๋อ เพราะว่า มันต้องมีนัยยะเนี่ยคือเราเกิดไม่ทันเราก็เลย
ใช่
ถามเนี่ยครับ
แล้วก็ภายในเราก็จะแบบเอาไปหน่อยเอาแบบเลยไง
โอ้โห
นี่เป็นคู่แรกในไทยนะไอของวาตาเนี่ย
ครบหมด ผมเพิ่งไปถ่ายมาคือเอวาตาเนี่ย มัน custom นะแล้วมันก็ยิงๆนะมันทำน้อยๆน้อยมาก
ใช่
แล้วคุณต้องรอเป็นแบบเป็นปีนะเขาจะทำให้คุณนะ
อันนี้แบบ พอออกมาปุ๊บ ก็จัดเลย
จัดเลย
เพราะมันต้องใช้เวลาทำไง
ใช่ผมเคยถามเขาดูล้อ custom นี่คุณต้องรอคิวเลยนะ
นี้เราก็ทำมาคอนโซลแล้วก็แบบปุ๊บไปเลย
โอ้โห โลโก้ โอ้ยใครวะ ไหน
ทำเป็นคาร์บอนเห็นไหม
ฮะ
ให้มันดู
โอ้โห
ไฟแล้วก็หาใหม่ได้เนี่ยเบิกใหม่อยู่
พี่จะเบิกที่ไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
ก็ฟุกอยู่อ่ะ นี่ใหม่คลิปเลย ของที่มากับรถก็
อันนี้
รู้ใช่ป่ะกระจกมันจะหมองๆนะเวลาแบบ
ของเดิม โอ้โหคือมันงานผลิตใหม่กับงานเก็บเก่านี่มันคนละ feel นะ
ใช่แบบว่าคือ
โอ้โห
แล้ว พอได้คันนี้มาก็แบบ เติมความฝันไปหน่อยนะ
โอ้โห
พอตอนแรกเราจะขัดคันนี้ขัดคันนี้
อ๋อนี่ครบยังพี่เอาผมถามหน่อยผมไม่คอสกายไลน์
จะต้อง
อันนี้ขาคันไหนพี่
นี่ต้องดูนี่นี่มี นี่ข้างบนนี่ต้องดูนี่เราวาดภาพมาเลยทุกซีรีส์ทุกซีรีส์
โอ้ ถอย
ทุกซีรีส์นะ
มา
อย่างซ้ายสุดเนี่ยครบหมดแล้ว
เดี๋ยวกันนะ 30 31
30 30 32 33 34 35
33 35
แต่
โห
57 61 63นี่คงหาไม่ได้แล้ว
โอ้โหนี่มันคือสกายไลน์พี่
ใช่ก็จะมี66 1969ก็คือ40 1972ก็คือไอ้เคนแมรี่
40 เห็นไหมดิ
ไอ้1977ก็210ไง
โอ้โห
ก็ยัง ถ้าจะยุคใหม่ก็ยังขาด210อยู่
อันนี้ไม่ใช่โปสเตอร์นะครับเห็นผมดูนี่คืองาน paint
ใช่เป็นรูปวาดขึ้นมา
รูปวาดมาโอ้โห
ตอนแรกหาที่ติดไม่ได้ก็ไปติดตรงนู้นเลย เพราะมันใหญ่เกิน
ใหญ่มากพอดี มีก็อดซิลล่าอีกชินจูกุ โอ้โห มีมาเดินดู
ต่อ ก็เป็น32ละ
โอ้โหใครดูคลิปนี้
อ๋ออันนี้เราก็แบบว่าแบบมีน้ำมันสต็อกไว้แล้วก็ลิป service นิดหน่อยแต่คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก
โอ้โหมีคิ้วอีกคิ้วนี่ยังแต่งนะ
อ๋อเบรกอีโว
โอ้โหเอาทุกอย่าง
Detail
แหมมีเดี๋ยวผมว่าผมเอารถผมมาจอดเนี่ยแหละเผื่อพี่เองเขาอยากจะทำอะไร
32ก็นี่ก็ของได้จากออโต้แฟกเหมือนกันอันนี้
ออโต้แฟกโอ้โห นี่ครับ
เดิม
ออโต้แฟกนี่ก็เหมือนมาสปอนเซอร์งานเรานะเอารถมาจอด
เห็นอยู่เมื่อวานเห็นอยู่
อ่าออโต้แฟกครับจัดหนัก
เอามาเพียบเลยนะ
เอารถมาเพียบเลย
ผมบอก 40ไม่ต้องเอามาก็ได้เกรงใจ <laughs>
จัดมาเต็ม
เพิ่งเสร็จนั่ง40คันนั้นน่ะเพิ่งเสร็จ
ใช่ผมบอกพี่เกรงใจผมเอามานี่คือ
อันนี้คอนเซ็ปต์ตอนแรกนี้นะเราโหตอนก็จะแต่งแล้วเพราะหนึ่งเราก็ได้มีเบรกของ370แล้วแล้วก็
เราแบบ
ครับ
สั่งล้อ OZ ของ Top Secret มาแล้ว
อืม
กะจะทำเต็มที่อ่ะแต่พอนั่งดูสักหลายหลายหลายที่อ่ะบอกโอ้ไม่อยากจะทำดีกว่าคันนี้
โอ้โห หลายตลบแล้ว
อืม
อยากเก็บเป็น original ดีกว่า
จริงๆผมถามพี่เฮงว่าพี่เฮงเป็นแฟนคลับของ Top Secret ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ใช่เรา
ผมเห็นแบบว่า
สโมกี้นากาตะนี่แบบไอดอลเลยนะ
สโมกี้นากาตะ ผมถามพี่อย่างนี้คือระดับตำนานยังครับสโมกี้นากาตะ
ก็ถ้าของญี่ปุ่นก็ถ้า
ตำนานนะ
ตำนานนะ
เทพเทพ
แหวกแหวกเลยนะ
ตั้งแต่สกายไลน์ซูเปอร์มาแล้วอ่ะใช่ไหมช่วงยุค
ครับ
คุณลองไปดูใน Google
80 นะ
สมัยก่อนวิ่งในทะเลทราย
ได้
ใช่ใช่
แล้วเรารถเขาอุบัติเหตุป่ะครับผมจำไม่ได้
ไอ้ขณะที่
คันที่วิ่งที่อเมริกามั้งครับที่ทำ Light Speed ทางในแท็ก
แต่เขาไม่ได้ขับ
ผมเขาไม่ได้ขับเขาไม่ได้ขับแต่รถทำ
ผมไม่ได้ทำ ที่
น่าจะฝรั่งใช่
โดยเขาใช่ฝรั่งขับ
ผมเห็นนี่คือชอบแหวกไปชอบไปต่างประเทศ
แต่รอดมาได้คนขับ
ผมจำได้เขาเอารถสภาพนั้นนะมาโชว์ในงานออโต้ซาลอน
อ๋อใช่เห็นแล้ว
รถชนโอ้โห
อ่า รถเทพรถเทพ
อันนี้คือแบบเดิมๆเลยนะ
ต้องดูภายในก่อนคันนี้ให้จะเก็บทุกอย่าง
อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
ให้ดูได้เปิดได้เลย
ผมได้เลยผมไม่เปิด <laughs> ผม
แต่ไม่เดิมก็มีแค่คำชกอย่างเดียว
คันใจ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นฟุต อ่ะแห่งปีกัน last ปีของผมนี่คือ ถือว่าผมได้มาเยี่ยมที่นี่ ธันวาพอดี โอ้โห ถือว่าเป็นรางวัลชีวิต มาดูต่อดีกว่า ดูในรูปมันไม่ได้อินนะ
ไม่อินใช่
ผมบอกเลยดูในรูปมันไม่อินนะดูแล้ว
เมื่อกี้เข้ามา
โอ้ย
โอ้เหมือนในรูป
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเจอแล้ว
เจอแล้วเนี่ย
เจอ
มาเฝ้าที่นี่เลย
มาเฝ้าที่นี่เลย
โอ้โห
ไม่รูปนี้เหรอ มาไอ้บ้างออโต้สลอนพอดี
โอ
อ่า
ก็
้
ครับ
เลย
ปีแล้ว
ใช่แต่ว่าเราก็ใช้มือถือถ่ายมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมจัดการให้
ต้องเฝ้าหน่อย
เดี๋ยวผมทำ
เดี๋ยวท่านนากาตะสั่งปีหน้ามาต้องมาเซ็นด้วยนะฮะ
มาสองรอบแล้วที่เนี่ย
มาสองรอบเลยไหมฮะ
ที่ตลาดเนี่ยมาสองรอบ
โอ้โห
มาครับเดี๋ยวต้องมาเซ็นต้องมาเซ็นอันนี้
บอกถ้าเซ็นขอไฟใหญ่หน่อยนะไฟแตก
นะ
โอเค
ดูได้
โอ้โห ขอดูแค่อย่างนี้ก็พอพี่
วงไรไม่แกะออกเลยของใหม่
ให้มันอยู่คงสภาพนี้ โอ้ยใหม่จริงว่ะ
ให้ดูได้เลย
โอ้ย
เหมือนรถป้ายแดงเลย
ผมขอดูแค่นี้ก็พอแล้ว ตายแล้วพระรามสี่นี่จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
<laughs> ไปแซวครับ เขาเรื่องเยอะนะคุณ
พระรามสี่นี่เขาสุดยอดอยู่แล้วแหม
พระรามสี่มายังเนี่ย
อย่า
โอ้ยพระรามสี่ไม่มาได้ไงเนี่ยผมว่าพระรามสี่ต้องมาแล้ว โอ้โหเครื่องเดิม
ทุกอย่างสติ๊กเกอร์ครบ
โอ้โหนี่เขาเล่นกันแบบนี้
เอา Auto Factory ครับ
Auto Fac อย่างเดียว
ครบหมด
ผมหมด
ครบหมดจบ
เหมือนได้รถป้ายแดง
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โหนี่คืออะไรพี่ก็ซิล่าของนี่ผมบอกเลยทุกอนู
เอาของเล่นของเล่น
โอ้โห
อยู่นู่นตัวจริงอยู่นู่น
ไม่ได้เล่นรถอย่างเดียว
อยู่ในกล่อง
โอ้มีทุกอนู
อันนี้ไปอีกห้องหนึ่งนะ
โอ้อะไรครับ
คือที่เห็นว่ามันทะลุไปมาเพราะมันเราทำแบบไม่พร้อมกันไง
ครับ
แต่ก่อนอย่างตรงนี้ไม่มีก็ทำทะลุมันก็จะแบบเป็น
โอ้โห อันนี้ผมได้กลิ่นไอจากโยโกฮาม่านะ
เดี๋ยวผมมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ไหม ดูแบบแดง
นิสโมช็อป
ดิสโม
อ๋อแดงไง
ผมแบบ
แดงเทาแดงเทา
แดงเทาเนี่ยถ้าเกิดดิแพนให้ดูครับ
เทาแดงเทา
ถ้าบอกว่าอยู่ในดิสโมนี่เชื่อเลย
เชื่อ
ใครเคยไปโยโกฮาม่าต้องแวะ
พอหันหน้ามาทางนี้อ้าวไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
เอาจริงๆเราอะไปญี่ปุ่นเราก็เลยเสพอย่างนั้น
Made in Thailand ครับ
เราก็เลยกลับมาทำที่บ้าน โอ้โห สุดอะมุมเนี้ย อันนี้เป็นมุมรุ่นผมแล้ว
อันนี้จะครบ
ครบแล้ว Top Secret
อ่ะเดี๋ยวเราดูนี่มุมนี้ก่อนอันนี้คือ กึ่งกึ่งร้าน hobby shop
ก็จะเป็นพวกโมเดลแต่ว่า เราชอบสะสมแบรนด์นี้ไง Make Up
Makeup
เพราะมันจะเป็นแบบเหมือนกับ มีลิขสิทธิ์ของ GTR ครบไงทั้งเครื่องทั้ง
อ๋อเป็นลายเส้นมา
ลายเซ็น
ใช่
และที่สำคัญคือมันเป็น limited
limited ด้วยครับ
เนาะมันผลิตแล้วก็หยุดผลิตเลย
คือเหมือน detail ครบสุดนะ
ครับใช่ครับ
ครบสุด คือเครื่องกับรถ โหนี่มีเขา create นะ มีเครื่องเต็มแล้วก็เครื่องเกียร์
หรือว่าจะเป็นเครื่องอย่างเดียวก็มีนี่
เครื่องอย่างเดียว
ส่วนมากเห็นแต่เครื่องนี้ครับไม่เคยเห็นพร้อมเกียร์เลยครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่เคยทำ
ผมไปเดินหลายที่แล้วจะเห็นแค่เป็นเครื่องอย่างเดียว
นี่ครั้งแรกเห็นเกียร์
ครับเป็นครั้งแรกที่เห็นเกียร์ครับโอ้ยอุ้ยมีทำเกียร์ด้วย
โอ้โห
อันนี้ผมไปได้มาปี 2018
อ๋อตัวนี้เลยป่ะ
ผมไปที่ออโต้ซาลอนครับแล้วเจอนากาตะซังพอดีเซ็นครับเซ็นเสร็จไม่
เซ็นให้เลย
โอ
พอกล่องก็เซ็นเซ็นทั้งกล่องนอกกล่องใน
้
อันนี้ท็อปทำให้ท็อป
Top Secret
ไม่ใช่ไอ้น้องท็อปอะ
อ๋อน้องท็อป
ที่ทำโมเดล
เอที่เป็นระ
ที่ 365 คูเตอร์
ดับโลกแล้วมั้งใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ นี่ติดผมมีตั้งหลายคันนะ
โอ้โหอ่ะทวงครับพี่อ่ะ
ทำไม่ทันทำไม่ทัน
อย่าลืมนะ
เพื่อนน้อง
ได้ 4 คันแล้วขายหลายคันนะ
อย่า ใครหลายคันทวงนะทวงผ่านนี่เลยใครรู้จักน้องท็อปแบรนด์เนี้ย โอ้ย เขาว่าน้องเอาจริงผมว่าน้องเขาไม่ลืมหรอกผมว่างานมันต้องดีอ่ะ
เอางานเยอะเพราะตอนนี้เขาไปเปิดร้านสกูตเตอร์ไง ทำมอไซค์ไง
ครับ
ก็เลยแบบ น่าจะยุ่งอยู่
เนาะ โอ้โหนี่เป็นแบบ อันนี้โมเดลประกอบใช่ไหมครับ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้
อันนี้เหล็กเลยครับ
เป็นเรซิ่งไง
เรซินอ๋อคือ complete มาเลย
รีบมาเลย
อันนี้อะไรพี่โอ้โห
อันไหนแท่งเหรอ
นี่แท่งหมดเนี่ยครับนี่คืออะไรครับ
เอ้า เอา display อันนี้เรา custom มาเองนะ
อ๋อ
Custom display มาแล้วแต่ว่าไอ้รางวัลของเนี่ยมันเป็นรางวัลของอเมริกา Petersen Museum ไง
อ๋อ
เราส่งคันนี้ไปประกวดออนไลน์
อ๋
อ๋อ
เพราะช่วงที่โควิดใช่ไหม
อ
ครับครับ
เขาจะไม่มี Car Coffee
อ๋อ
เขาก็เลยเปิดเป็น Car Coffee ออนไลน์
โอ
โอ
ก็คือ้ส่ง้รถ
เลยเข้าไป
ของเราไปอ่ะ แล้วก็อธิบายประมาณสัก1 นาทีอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วพอดีของเราได้ที่หนึ่ง
โอ้
โอ
เนี่ย
้
สุดยอด
เขาส่งกลับมาให้เลย
ใช่เขาก็ส่งมาแบบให้
โอ้ย
แล้วอีกครั้งก็ได้ที่สาม
โอ้ โอ้
ใช่
ฟังแล้วขนลุกสุดยอดสุดยอด
ไปดูได้ในเว็บมันมี
มีผมเห็นอยู่
ใช่
แต่น้ำตาไหลฟังไม่ออก น้ำตาไหลอยู่ประมาณแบบ โอ้โหอันนี้เป็นแบบ Liberty Walk ทำไมต้องมีไม่ต้องมีกูไอ้ไม่ต้องมีอ๋อ
ให้มองข้างใน
อ๋อ
detail อ่ะ
เปิดเนี่ยเราเปิดได้เนี่ยเปิด
อันนี้งานที่ไหนครับหรือว่า
งานเมืองนอกครับงาน
งานเมืองนอกเลย
ของเยอรมัน
โอ้โห
ใช่
ส่งมาอย่างนี้เลย
ใช่ไม่เฉพาะ display แต่รถของเรา
โอ้โหส่งยากเลยนะ ได้แล้ว
อันนี้ก็เพิ่งได้มาไม่นานนี้
โอ้โห
ก็จะเป็น โลโก้ของแต่ละรุ่นนะครับ2 3 3 4
อ๋อมีไฟฟับฟับฟับ
ใช่ตั้งได้จะแบบไหน
โอ้โห นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเราซัดวิดีโอก่อนละแอร์ยังสีแดงอะ
อ๋อใช่งั้นเดี๋ยวไม่เข้า ต้องปลอกเปลือกมาก่อน
ตาย นี่ผมก็ไม่ไปไหนวันวันหนึ่งก็อยู่แค่เนี้ยตื่นลงมา สีแดง อันนี้คือตัวดิสโมหรือยังไงพี่
ไม่ตัวนี้เป็นตัว33แล้วก็แต่ใส่ part ของ 400R
400R
part 400R
ดูไม่เหมือนใคร
หายากนะผมบอกเลย
แล แล แลทุกคัน
เห็นพี่ฮาร์ดบอกไล่เก็บ 400R นี่คือหนัก
ไม่แต่เราแค่ว่า part มาเฉย part แท้
โอ้
อืม
ครับแต่ถ้าจะทำให้เป็น 400R นี่ คือรถไม่ใช่ไงเราไม่ทำ
ไม่ทำ
อืม
แต่ได้แต่ part เฉย
ครับ
ทุกทีเขาเห็นว่าเขาก็จะคาด 400R อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ สีสวยสีแดง
สดมาก
อันนี้ก็จะเป็น
สวยมาก
V-Spec 2
V-Spec 2อ่ะขอบอกสั้นๆ V-Spec 2คืออะไรพี่เฮง
นะ
V-Spec 2มันต่างกับ34ธรรมดายังไง
อ๋อมันก็เหมือนกับว่าเป็น แบบเรียก up ขึ้นมาจาก GTR มีตั้งแต่ Spec 1ใช่ไหม V-Spec 1สุดละของรุ่น
Spec 2นี่คือ สุดตารางอะ
มันก็จะแบบเบาะก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
เครื่องก็มาเพิ่ม
ใช่หน้าจออะไรเงี้ยมันก็จะเป็น แก้มมีโป่งนี่ก็โป่งออกประมาณนี้ครับ
โอ้โห
แต่นี่เราก็แต่งเป็น auto select ทั้งคัน
Auto Select
ใช่ของญี่ปุ่น
ส่วนมากพี่เฮงก็จะ มีสไตล์นะมีน่าจะคันนี้คันเดียวที่ไม่อยากทำอะไรกับมันแล้วมันมาดีๆแล้ว
ราคาไม่รู้ไปไกลแล้วมั้ง
ไปไกลแล้วครับ
ถ้าเดิมๆนี้
ครับ
โอ้โห
เท่าไหร่ดีตอนนี้
ผม
ตอนนั้นจำได้เมื่อ2 ปีที่แล้วประมูลกัน 6 ล้าน อันนี้ก็ น่าจะไปไกลมากแล้วครับถ้าสภาพอย่างนี้ด้วยสมบูรณ์
โอ้โห
ไปไกลละ
แล้วมาพระเอกเราก็
นี่
เดี๋ยวผมอยากมีคำถามอยากรู้พี่เฮงมีลูกไหมครับ
มีทำ
โอ้โหลูกชอบรถไหม
ยัง
ไม่ชอบเลยเหรอ
คือเวลาลูกเราโตมากับสิ่งพวกนี้เขาจะเห็นไง
เฉย
ชินใช่
ชินชินชิน
ลูกอยากได้เทสลา
เล่นเกมอยู่ ปัจจุบันเด็กเล่นเกมอย่างเดียว
โอ้โห ลูกอยากเป็นไอ้นี่แน่เลย สตรีมเมอร์
อ่า
แน่นอนแต่อนาคตก็ไม่รู้นะอาจ
อยากเป็นสตรีม
ครับ
จะแบบพอมาได้จับพวงมาลัยแล้วอาจจะอีกแบบนึง
อีกแบบหนึ่ง
โหนี่คือดูจากวิดีโอ
นี่คิดเองนะไฟเฟยนี่คือบอกได้บอกแล้วตรงนี้ที่นี่ไม่มีสถาปนิก
โอ้
เรารับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วไง
อันนี้เป็นสถาปนิกเลย
เราสถาปนิกอย่างเดียวนะนึกเอาแบบ
ทำเล็กเลย
นึกดี
ไหนวันนี้ช่างเราทำใช่ไหมมาวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมุมหน่อย
โอ้โห
แล้วก็มีกุญแจนี่ก็คือแบบว่าเปิดไฟได้
ไอ้ยะ
เปิดไฟในกับตัวรถ
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นพวกดูดไว้ดูดไง
โอ
เปิดประตูเปิดอะไรเห็นไหม
้ อ๋อไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ใช่ไม่ต้องจับ
ต้องจาก
ช่างคิดในญี่ปุ่นน่ะ
เป็น1U แล้วพอเรากลับมาปุ๊บเราก็มาเพิ่ม supercharge
นี่สไตล์อเมริกาเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็
นี่เลย
ดีไซน์ให้เป็นอย่างนี้
แต่ถ้ารวมๆกันนี่รวมรถกันนี่แพงกว่าพวงมาลัยไปอีกเยอะ
ผมว่ารถไม่เท่าไหร่นี่แหละ
จุดเริ่มต้นจากพวงมาลัย